โรคโปลิโอกำลังกลับมาแรง กรมควบคุมโรคเฝ้าระวังการระบาดจากลาวแม้ยังไม่พบผู้ป่วยในประเทศไทย แต่ความเสี่ยงกำลังเข้ามาใกล้คุณรู้ไหมว่าเชื้อโปลิโอสามารถทำให้เด็กเป็นอัมพาตได้ตลอดชีวิต และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาดไปว่าเชื้อโปลิโอสามารถแพร่กระจายได้ง่ายผ่านอาหารและน้ำที่ปนเปื้อนแม้แต่เด็กที่ไม่มีอาการป่วยก็อาจเป็นผู้แพร่เชื้อได้ นี่คือเรื่องราวที่น่ากังวลจริงๆ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาประเทศลาวรายงานพบผู้ป่วยโปลิโอชนิด ซี วี ดี พี วี หนึ่ง และเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พบเชื้อไวรัสโปลิโอในอุจจาระของเด็กสอง รายที่ไม่มีอาการป่วยในแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเข้ามาประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ติดชายแดนที่มีความครอบคลุมการได้รับวัคซีนต่ำ นายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคย้ำว่าเชื้อโปลิโอเป็นเชื้อร้ายแรงที่อาจก่อให้เกิดการอักเสบของไขสันหลังทำให้เกิดอาการอัมพาตของกล้ามเนื้อผู้ป่วย จะมีอาการแขนขาอ่อนแรงอาจถึงขั้นพิการตลอดชีวิตหรือเสียชีวิต ปัจจุบันโรคโปลิโอยังไม่มียารักษาให้หายขาดแต่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน กรมควบคุมโรคจึงเน้นย้ำให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้ารับ วัคซีนตามกำหนดให้ครบถ้วนรวมถึงรณรงค์ให้วัคซีนโปลิโอเสริมในเด็กไทย อายุ หนึ่งถึงห้า ปีและเด็กต่างชาติ อายุน้อยกว่า สิบห้า ปีในพื้นที่เสี่ยงเช่น จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานี และนครพนมสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปลาวแนะนำให้ตรวจสอบข่าวการระบาดและอาจรับวัคซีนเข็มกระตุ้นก่อนเดินทาง โดยเฉพาะในผู้ที่ไม่ทราบประวัติวัคซีน หรือได้รับวัคซีนโปลิโอไม่ครบตามเกณฑ์กรมควบคุมโรค ยังมีมาตรการเฝ้าระวังคัดกรองผู้เดินทางที่ช่องทางเข้าออกประเทศ และเร่งรัดมาตรการป้องกันและควบคุมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามก่อ หารับป้องกันที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขอนามัย ล้างมือด้วยสบู่ และน้ำสะอาด เป็นประจำรับประทานอาหารปรุงสุก และน้ำสะอาดหากพบผู้ป่วยมีอาการกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลันให้รีบพาไปพบแพทย์ทันที หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง คุณคิดว่าเด็กๆในประเทศไทย ปลอดภัยจากโรคโปลิโอหรือไม่ อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ให้คนรอบข้างรู้ เพื่อร่วมกันป้องกันโรคโปลิโอกันและกัน โปลิโอสปลาวกรมควบคุมโรค